ปุ๋ยซูเรียตรามะน้ำใช้แล้วรวย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางรายการกูรูเกษตรได้รับเกียรติจากคุณพิเชษนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบ้านกงการเกษตรอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ของซิตโต้มะน้ำนะคะ คุณพิเชษสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และก็ท่านนี้นะคะเป็นนักวิชาการของบริษัทซิตโต้นะคะ เราได้มานั่งอยู่ที่บ้านของคุณพิเชษหรือว่าร้านค้าของคุณพิเชษนะคะ คุณพิเชษค่ะ ตรงเนี้ยอยู่ในอำเภอบ้านกงกงไกรลาศ
อยู่ในอำเภอกงไกรลาศครับ
อ๋ออำเภอกงไกรลาศ
ครับเดี๋ยวขอแก้ชื่อร้านนิดนึงนะครับ
อ๋อค่ะ
ร้านเกษตรบ้านกงครับ
อ๋อเกษตรบ้านกงนะคะร้านเกษตรบ้านกงตั้งอยู่ที่
ครับ ครับ อำเภอกงไกรลาศนะครับจังหวัดสุโขทัย
ค่ะจังหวัดสุโขทัย ไม่ทราบว่าคุณ พิเชษ บริหารจัดการตรงเนี้ยร่วมกับบริษัทซิตโต้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เกือบ10 ปีนะครับ
เกือบ10 ปีนะคะ
ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านใหม่ๆแล้วก็ซิตโต้ก็เพิ่ง ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพืชมา
อ๋อค่ะ
เริ่มตอนนั้นเลยครับเมื่อก่อนครับ
ค่ะเริ่มมาพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
กว่า10 ปี ซึ่งตรงนี้เนี่ย มี ตลาดของคุณพิเชษเองขยายไป กี่พื้นที่แล้วคะ
ก็ตลาดจริงๆตอนนี้ก็ทั้งจังหวัดสุโขทัยนะฮะแล้วตอนนี้พอดีว่า
ค่ะ
มาทำตัวพันธุ์ข้าวตัวใหม่ของซิตโต้นะฮะซิตโต้เจ้าแปดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ตลาดก็จะขยายไปเขตอุตรดิตถ์
ค่ะ
เขตกำแพงเพชรนะครับแล้วก็พิษณุโลกบางส่วน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ไปถึงอุตรดิตถ์กำแพงเพชรแล้วก็พิษณุโลกอีกบางส่วน
ครับ
ซึ่งเริ่มต้น เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวซิตโต้เจ้าแปดมาเนี่ย ตอนนี้เป็นที่ยอมรับของเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
เป็นที่ยอมรับกว้างขวางครับนะครับคือ ส่งไปพื้นที่ไหนเนี่ยก็คือ ผลผลิตจะดีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็นที่ต้องการของเกษตรกรแต่ว่าตอนนี้คือเนื่องจาก ค่อนข้างเป็นพันธุ์ใหม่นะฮะ
ค่ะ
ทางบริษัทนี้ยังผลิตให้ไม่พอแก่ความต้องการ
อ๋อ
นะครับ
มาตรฐานของเมล็ดพันธุ์ข้าว ตอนนี้ที่เกษตรกรได้รับผลผลิตออกมาเป็นที่ยอมรับ
เป็นที่ยอมรับครับแล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างมาก
อ๋อ เป็นที่ต้องการอย่างมากด้วยนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ คุณพิเชษวางเป้าหมายยังไงต่อคะ
ก็จริงๆตอนเนี้ยขั้นแรกเนี่ยคือเราส่งไปในแต่ละพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เปิดตลาดไปเสร็จแล้วเราต้องให้เพียงพอแก่ความต้องการก่อน
ค่ะ
ถ้าบริษัทผลิตได้เพียงพอแก่ความต้องการแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือ ผมมีเป้าหมายอยู่ว่า จะจัดการคือว่าคัดเลือกเกษตรกรเพื่อ ทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์เพื่อร่วมทำการค้ากับทาง
ครับใช่ครับ
ซิโต้นะคะ
ทำแปลงเมล็ดพันธุ์ให้กับซิตโต้
ค่ะทำ
ครับ
ก้าวกระโดดทำให้เกษตรกรของเราจากขายข้าวไปที่โรงสีเปลี่ยนมาเป็นทำเมล็ดพันธุ์
ครับ ครับ
เพื่อจำหน่าย
ใช่ครับ
เนื่องจากว่ามันราคาดีขึ้นใช่ไหมคะ
ก็มันก็จะมีผลดีกับเกษตรกรหลายอย่างนะครับคือหนึ่ง
ค่ะ
การทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้การทำนาที่เป็นระบบแล้วก็อย่างแปลงพันธุ์เนี่ยทำเป็นยังไงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัทก็ช่วยดูแลให้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ในส่วนของ
อ๋อ
ราคาข้าวที่เกษตรกรจะได้เนี่ยก็เป็นที่น่าจะพอใจแล้วก็
ค่ะ
เป็นลักษณะของการที่ว่าเกษตรกรได้รับเงินเลยใช่ไหมฮะเมื่อซื้อเป็นเมล็ดพันธุ์
อ๋อ ถ้าเขาเปลี่ยนจากทำเมล็ดข้าวส่งโรงสีกับเปลี่ยนมาเป็นทำเมล็ดพันธุ์ขาย
ครับ
ไม่ต้องเอาไปจำนำก็คือขายแล้วได้ตังค์กันเลย
ครับ
อ๋อในลักษณะนี้ได้เริ่มต้นไปแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการ คัดเลือกแปลงพันธุ์คัดเลือกเกษตรกรครับเพราะว่า
อ๋อ
เรื่องของเมล็ดพันธุ์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนคือ
ค่ะ
การจัดการดูแลเนี่ยคือเกษตรกรต้องพร้อมด้วยต้องขยันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เกษตรกรต้องขยันและมีใจรักที่จะทำเมล็ดพันธุ์ค่ะ
ใช่ครับ
ก็แล้วส่วนอื่นๆคุณพิเชษอยากจะ บอกให้กับเพื่อนๆเกษตรกรหรือว่าเพื่อนๆร้านค้าที่เกี่ยวกับเรื่องมุมมองของผลิตภัณฑ์นะคะ
อ๋อเท่าที่ผมทำงานร่วมกับซิตโต้มาเนี่ยจะมีจุดขายหรือว่าจุดที่เด่นที่ว่าไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่น ซึ่งผมเชื่อว่าตรงส่วนนี้น่าจะเกิดจาก
อ๋อ
การวิจัยของทางบริษัทก่อนที่ จะมาขายจริงคือว่าได้มีการทดสอบได้มีการ วิจัยมาอย่างดีแล้วถึงส่งออกขายเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของซิตโต้แต่ละตัวที่ผมเคยขายมาหรือว่าแนะนำให้เกษตรกรใช้มันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไม่เป็นที่ผิดหวังคุณภาพจะเป็นที่ยอมรับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วทราบมาว่าตัวไหนนะคะที่เอามาทดสอบที่นี่ครั้งแรกเลยที่เป็นผลิตภัณฑ์ของซิตโต้ก่อนที่จะมาเมล็ดพันธุ์ข้าว
อ๋อ ไอ้ตัวนั้นคือไอ้ฮาร์เลย์บิ๊กนะครับ
ฮาเลบิกเหรอคะ
ครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยทางร้าน
ค่ะ
ได้จัดทำโครงการ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ริเริ่มทำกับซิตโต้ชื่อ โครงการข้าวนาปีได้ตังนาปังรวยด้วยปุ๋ยซูเรีย
อ๋อนาปีได้ตัง
แต่ว่า ครับนาปังรวย
นาปังรวยด้วยปุ๋ยซูเรีย
ครับปุ๋ยซูเรีย
ก็เลยเอาฮาเลบิกเข้ามาร่วม
ครับ เข้ามาลองทดสอบดูปรากฏว่า ก็ได้ผลดีเป็นที่พอใจของเกษตรกร
ค่ะ
อย่างแปลงพันธุ์ที่ชนะเลิศเนี่ย ได้ใช้ฮาเลบิก ในส่วนของการเพิ่มผลผลิตเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ผลผลิตเฉลี่ย 123 ถังต่อไร่
123 ถังต่อไร่
ตอนนั้นช่วงทดสอบนะครับแล้วเป็น
อ๋อขนาดทดสอบนะคะ
ช่วงฤดูหนาวด้วยครับที่มีการทดสอบเป็นฤดูหนาวที่อากาศหนาวไม่เหมือนปัจจุบันนะครับไม่ค่อยจะหนาว
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะก็ทำให้เกษตรกรฮือฮากับตัวฮาเลบิกอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ คือเขาเห็นผลนะฮะ
แล้ว เห็นผลจากการใช้ฮาเลบิก
ครับจาก
เพิ่มผลผลิต
เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการซึ่งเนื้อที่ก็หลายพันไร่อยู่นะครับที่ว่าใช้กันเนี่ย
อ๋อ
คือแต่ว่าคนที่ชนะเลิศนี่คือเขาก็ใช้แล้วก็ ถ้าเราเห็นป้ายผลิตภัณฑ์ ป้ายแบนเนอร์เก่าๆเนี่ยเราจะเห็นชื่อของเขาอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
นะคะอ๋อคุณนงลักษณ์อ่วมน้อยคุณนงลักษณ์อ่วมน้อยซึ่งก็เป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่อยู่ในชุดแรกๆของการใช้ฮาเลบิกนะคะ
อ่วมน้อย ใช่ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นนักวิชาการที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็รวมทั้งทำอะไรหลายอย่าง
ครับ
ครับ
อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรว่ายังไงคะ
ก็คือตอนนี้ ทางร้านเกษตรบ้านกงนะครับ
ค่ะ
ก็ได้จัดทำโครงการก็คือมีโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการที่คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อที่จะสร้างศักยภาพของเกษตรกรในพื้นที่ในเขตสุโขทัยและก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีโครงการ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะครับ
อ๋อ ชื่อโครงการเนี่ยอาจจะ <coughs> ฟังดูเหมือนท้าๆนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะ
<coughs> ซิตโต้สัญญาว่าถ้าทำได้ให้20,000
อ๋อท้าทายเกษตรกรว่าถ้าทำได้
อ่า ให้ 20,000
ตามซิโต้
ครับ
จะให้ 20,000 บาท
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไง
ครับ
คุณพิเชษจะพาพี่พิมพ์ไปดูแปลงนา บ้างมีไหมคะ
อ๋อมีครับก็ครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่จริงครับ
เนาะ ก็อยากเห็น ในพื้นที่จริงๆของคุณพิเชษที่ทำกันเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่พาพี่ไปนะคะ
ครับได้เลยครับ
ฮาเลบิกขยายเมล็ดให้ใหญ่ยาวแป้งแน่นเมล็ดเต่งน้ำหนักดีเพิ่มขึ้นถึง 20% ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณพิเชษทางร้านที่กงไกรราชพาเรามาพบกับเกษตรกรในพื้นที่นะคะที่เขาปลูกข้าวซิตโต้เจ้าแปดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่คะที่นี่ตำบลอะไรของกงไกรราชคะ
ไก่นอก
ไกลนอกนะคะ พี่ชื่อ
ชุลี
พี่ชุลีนะคะ คุณพิเชษ แนะนำให้ใช้ข้าวพันธุ์ซิตโต้เจ้าแปด
ครับ
คุณพิเชษแนะนำให้ใช้พันธุ์ข้าวซิตโต้เจ้าแปดที่เนี่ยวัชพืชตัวข้าวดีดเนี่ยเยอะ
เยอะมาก
วิธีการที่เราแก้ไขปัญหาเมื่อก่อนเนี่ยก็คือใช้อันเนี้ยอะไรนะคะ
อย่าป้ายข้าวดิบ
อ๋อยาป้ายข้าวดีดหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ยาป้ายข้าวดีด อ๋อหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะ อ๋อลื่น อ๋อ ยาป้ายข้าวดีดมีที่ใช้2ตัวเหรอคะ
จ้า
ตัวนี้อะไรคะ
ยาจับใบสารจับใบ
อ๋อ อันนี้สารจับใบ อ๋อลื่นนะคะสารจับใบแล้วบวกกับตัวยาที่
ลื่น ต่อไป ป้ายข้าวดีด
กำจัดวัชพืชป้ายข้าวดีดซึ่งตอนนี้ มีอีกวิธีหนึ่งที่พี่ชุลีได้พูดกันก็คือใช้ข้าวอายุสั้น
จ้าใช่
ซึ่งที่เป็นตัวเลือกก็คือซิตโต้เจ้าแปด
ใช่
พี่ชุลีพอใจกับข้าวซิตโต้เจ้าแปดไหมคะ
พอใจ
มันสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วแก้ไขข้าวดีด
ได้ ได้คือมันเป็นข้าวอายุสั้น
อ๋อมันเป็นข้าวอายุสั้นแล้วเก็บผลผลิตเร็วเนี่ยหมายความว่าเก็บผลผลิตเร็ว
จ้ะ
แล้วตอนนี้ พี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
12 ไร่
12 ไร่ หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวไปเท่าไหร่คะเนี่ย
20 กระสอบ
20 กระสอบ มันเป็นความเข้าใจหรือว่าพี่ ตั้งใจที่จะใส่20 กระสอบคะเนี่ย
ก็ตั้งใจจะใส่20 กระสอบคือจะปราบข้าวดิบในนาด้วย
อ๋อ หว่านข้าวให้แน่นเข้าไว้เพื่อที่ให้ข้าวดีดเนี่ยมัน
จ้ะ
ลด
อ่า
นี่เป็นวิธีการหนึ่งของเกษตรกรที่อำเภอกงไกรราชจังหวัด สุโขทัยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการกำจัดวัชพืช แต่ว่าข้าวซิตโต้เจ้าแปดสามารถที่จะทำให้ ผลผลิต
ดี
ดี ซึ่งถ้าสมมุติว่าปกติตัวนี้ข้าวพันธุ์อื่นๆเนี่ยข้าวดีดจะเก็บพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
พอเก็บพร้อมกันปุ๊บปัญหา เพิ่มขึ้น
คือเยอะ
อ๋อ มันจะเยอะเพิ่มขึ้นเหรอคะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นหนึ่งวงจรของการตัดวงจรข้าวดีดหรือว่าวัชพืชข้าวนะคะ ที่อยู่ในแปลงของเกษตรกรทั่วๆไปในจังหวัด
สุโขทัย
สุโขทัย ก็พี่ชุลีอยากจะฝากอะไรไว้ให้กับเกษตรกรบ้างคะ
ก็อยากจะให้ใส่เข้า ไอ้ ไอ้ข้าวอะไรนะ
อายุสั้น
อายุสั้น
ชื่ออะไรนะคะ
อะไร
ซิตโต้เจ้าแปด
ที่ ค่ะ
ตอนนี้ทั้งนักวิชาการนะคะ เราบริหารจัดการร่วมกันกับทางบริษัทซิตโต้แล้วก็ทางร้านค้าที่เป็นทั้งเอเย่น
ครับ
ส่งแล้วก็ขายปลีกไปในพื้นที่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าทาง กูรูเกษตรขอขอบคุณเกษตรกรแล้วก็คุณพิเชษนะคะ
ค่ะ
นักวิชาการด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซิตโต้คีเลตสูตรนาข้าว เป็นสารอาหารพืชครบสูตรที่ต้นข้าวต้องการพร้อมสารอาหารกระตุ้นพืชสามารถนำไปใช้ได้ ช่วยกระตุ้นการพัฒนาการของข้าว การออกรวง การผสมเกสร รวงข้าวใหญ่ เมล็ดเต่ง น้ำหนักดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์กุลได้ตามมาดูพื้นที่ในการปลูกข้าวซิตโต้เจ้าแปดนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลก เราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ช่วยแนะนำชื่อให้พี่นิดนึงนะคะว่า ชื่ออะไรแล้วแปลงที่เนี่ยเป็นของใคร
ครับผมวัชรพลนะครับ ตอนนี้คือเป็นแปลงของ ทางร้านบึงเวียนเกษตรนะครับ ที่จำหน่ายให้เกษตรกรนะครับ ซึ่งเกษตรกรได้นำมาใช้นะครับ แล้วก็ผลตอบรับคือผลผลิตเนี่ยมันสม่ำเสมอ แล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ก็ดูจากผลผลิตหรือว่าดูจาก พื้นฐานของแปลงนะครับ ผลผลิตออกมาสม่ำเสมอเนี่ยคิดว่าผลผลิตน่าจะไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ครับผม เป็นที่พึงพอใจของเกษตรกรแน่นอนครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นที่พึงพอใจของเกษตรกรนะคะ
ครับ
จากร้านบึ
บึงเวียนการเกษตรครับ
งเวียนการเกษตรที่อำเภอบางกระทุ่มใช่ไหมคะ
อำเภอบางกระทุ่มครับจังหวัดพิษณุโลกครับผม
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
นะคะ มองดูภาพแล้วทั้งหมดข้าวเสมอเป็นไปตามสายพันธุ์ที่นำมาปลูกใช่ไหมคะก็คือซิตโต้เจ้าแปด
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ทั้งหมดประมาณกี่ไร่นะคะตรงนี้
ตรงนี้ประมาณ7 ไร่นะครับ
7 ไร่แล้ว ที่เกษตรกรนำมาปลูกเนี่ยตอนนี้มีคนมาจ้องเพื่อที่จะเอาไปทำพันธุ์เหรอคะ
ใช่ครับผม ก็
เราจะขอคำยืนยันจากเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะคะ คุณป้าคะสวัสดีค่ะ ตรงนี้ วันนี้ข้าวเนี่ยพร้อมเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
ข้าวพร้อมเกี่ยวนะคะแล้ว
จ้ะ
เมื่อกี้เห็นคุยกันว่ามีคนมาจองเอาไปทำพันธุ์
จ้ะ
แล้วคุณป้ารู้สึกยังไงคะกับพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้
ก็ชอบแหละว่ารวงสวยดีแต่ว่ามันขาดน้ำ
อ๋อรวงข้าวสวยดีแต่ว่าช่วงที่ปลูกเนี่ยขาดน้ำไปหน่อยนึง
มันงับ จ้ะแล้วก็ยาวดี ขาดน้ำไปหน่อยน้ำไม่มีให้สูบ
อ๋อ น้ำไม่มีให้สูบเพราะว่าปลูกในเดือนประมาณเดือนไหนนะคะ
กุมภา
เดือนกุมภาแล้วพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้อายุเขาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ที่ไม่เกิน100 วันหรือว่ายังไงคะ
ไม่เกินจ้ะไม่เกิน
ไม่เกิน
100 วัน
ดูแลเขาง่ายไหมคะ
ง่ายไม่มีโรคอะไรเลยอะฉีดยาหนสองหน
ไม่มีโรคไม่มีศัตรูพืชมารบกวนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ดีดีข้าวเนี่ยว่าดีมากๆเลย
เสียใจเรื่องน้ำอย่างเดียว <laughs> อันนี้เป็นปัจจัยสภาวะสิ่งแวดล้อมของการบริหารจัดการ
<laughs> น้ำไม่พอ โอ้ถ้าน้ำดีนะจะดีกว่านี้ตั้งเยอะเลยละ
เนาะ
นี่น้ำมันไม่มีอ่ะ
นะคะในพื้นที่แถวนี้เนี่ย มีคนปลูกแบบนี้เยอะไหมคะ
เอ๊ะใครมั่งก็ไม่รู้ที่ฉันไม่ค่อยได้ออกมาด้วยอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยได้ออกมาแปลง
เออมีแต่มีข้างทางมันเนี่ยใช่เจ้านึงอ่ะ
ที่ผ่านมาในข้างทางที่หนูเดินทางมาเหรอคะ
อ่า จะที่ติดกันนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ออก
อันนี้กำหนดเกี่ยวแล้วนัดรถเกี่ยวยังคะเนี่ย
นัดแล้วรถยังไม่มา
นัดแล้วนะคะ คุณป้าคะตรงเนี้ย ตำบลบางกระทุ่มเลยหรือเปล่าคะ
ตำบลสนามคี
ตำบลสนามคีบางกระทุ่มคุณป้าชื่ออะไรนะคะ
อ่า จะอ่ะ ชื่อรัตดาอุ้ยเจริญ
คุณป้ารัตดาอุ้ยเจริญ ก็ตอนนี้ให้คำยืนยันว่าพอใจในพันธุ์ข้าวซิตโต้เจ้าแปดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอใจ จ้ะ จ้ะ
เนื่องจากว่า1เก็บเกี่ยวผลผลิตเร็ว
เร็ว
แล้ว
แล้วไม่ต้องดูแลมากไง
ไม่ต้องดูแลมากด้วย
อ่า
ถ้าน้ำดีเนี่ยโอเคมากเลยใช่ไหม
โอ้โห ยังว่ามันจะเอาอีกไหมเนาะเดี๋ยวที่โอ้ยังสวยเลย นี่ เม็ดยาวดีอะเนี่ย
สามเม็ดเราก็ได้เม็ดสวยเนี่ย
ให้3 เม็ดพอแล้วให้เยอะ
ให้เยอะเดี๋ยวเขา
<laughs> เสียดาย
จะต้องเสียดายเอาไปทำพันธุ์นะคะ ขอดูแค่3 เม็ด แล้วข้าวไม่ร่วงแล้วข้าวเสมอกันมากๆเลยนะคะปลูกเสมอมากเลย
ไม่ชอบ แต่แม่
ไม่มีสูงสูงต่ำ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 สูงสูงเลย
ไม่มีแต่เสียดายน้ำ
แล้ว ปัญหาที่นี่วัชพืชข้าวที่เป็นข้าวดีดมีมั้งไหมคะเนี่ย
ไม่รู้ที่ก็ไม่เห็นมีนะ
อันนี้ไม่มีเลย
เนี่ยไม่มีอ่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวที่มาตรฐาน
จ้า
ที่เกษตรกรยอมรับ ขณะตอนนี้เนี่ยเดือนพฤษภานะคะเป็นต้นของฤดูฝนแท้ๆเกษตรกรใช้บ่อน้ำในการสูบแล้วปลูกเดือนกุมภาเนี่ย น้ำแทบจะไม่มีเลยแต่ที่นี่สามารถทำได้ขนาดนี้ก็
ยังว่า
ถือว่าข้าวพันธุ์นี้ ทนต่อโรคยังไม่พอก็สามารถเจริญเติบโตในช่วงที่คนอื่นเขา
ขนาดแร
ขนาดแล้งเขายังเจริญเติบโตได้
งแย่แท้ โอ้เม็ดสวยด้วยสิ
ถ้าอย่างนี้ก็ เอาไปทำพันธุ์ก็ราคาน่าจะดี
มันดีอยู่แล้วแหละซื้อมาก็เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ต้องเจ้าตัวเขาโน่น
พันธุ์ข้าวนี่เอามาจากศูนย์ที
ทาง่ใต้นั่นแหละ
ศูนย์เขาเลยใช่ไหมคะ
อ่าจ้าเนี่ย
อันนี้พันธุ์ข้าวที่เอามาจากศูนย์เลยนะคะ ดูรวงเนี้ยข้าวที่มีน้ำหนักก็คงจะอยู่ประมาณนี้เนาะแก่แล้วก็รวงโน้มซะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ก็มันเลยกำหนดเขาเรียกว่าก็เกี่ยวซะแล้วเขาก็ปลูกกันด้วย
ปกติถ้าเลยกำหนดเขาก็ร่วงมั่งไหมคะเนี่ย
ก็ร่วงแต่ข้าวธรรมดาที่ทำมันร่วงนะ
นี่ อ๋อข้าวธรรมดาอื่นๆร่วงแต่ข้าวนี้ขนาดเลยกำหนดแล้วยังไม่เป็นไรเลย
ร่วง ยังไม่เห็น
ใบธงยังเขียวมากๆใบธงยังเขียวสมบูรณ์นะคะ
เนี่ย
ทำให้เราเบาแรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วไม่ต้องเสียสตังค์ไปซื้อยามาฉีดเยอะๆถือว่า
อ่าอ่า แต่เสียอย่างเดียวน้ำมันน้อย
เป็นคำยืนยันเสียอย่างเดียวตรงที่น้ำนะคะ
<laughs>
<laughs> ยกนิ้วโป้งให้เขาหน่อยนะคะ
เจ้าแปดแน่จริงๆ
อีกทีค่ะ
เจ้าแปดแน่จริงๆ
สุดยอดสุดยอดนะคะขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ทางข่าวของเราได้มานำเสนอให้โอกาสกับเกษตรกรนะคะ
กิฟบุตรเป็นอาหารเสริมสำหรับข้าวโดยเฉพาะ เพิ่มผลผลิตข้าว สามารถทำให้ข้าวออกรวงอย่างสม่ำเสมอ
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทางรายการกูรูเกษตรได้พาเพื่อนเกษตรกรนะคะมาพบผู้ใหญ่ที่ จังหวัดพิษณุโลกชื่อว่าผู้ใหญ่จำนงเมฆชาวนานะคะ ผู้ใหญ่คะช่วยแนะนำให้เพื่อนๆชาวนาของเราได้รู้จัก ว่าผู้ใหญ่อยู่ที่ไหนนะคะ
ครับ ครับผมผู้ใหญ่จำนงเมฆชนานะครับ อยู่บ้านเมืองเวียนหมู่ที่7ตำบลบางทุ่มอำเภอบางทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อ๋อจังหวัดพิษณุโลกนะคะผู้ใหญ่คะท้องนาผืนนี้เนี่ยเป็นของผู้ใหญ่เองหรือเปล่าคะ
ครับ ครับเป็นของผู้ใหญ่
แล้ว ตอนนี้ข้าวที่กำลัง ออกต้นมาสวยๆนะคะได้ข่าวว่าชื่อซิตโต้เจ้าแปด
ใช่ครับโต้เจ้าแปดครับ
ผู้ใหญ่รู้จักซิตโต้เจ้าแปดได้ยังไงคะ
ก็ ผมได้ความแนะนำจากร้านเกษตรบึงเวียน ที่ของหมู่7นี่แหละครับคือ เป็นญาติกันก็ เขาเอาพันธุ์ข้าวออกมาให้ดูคราวนี้ก็ผมชอบพันธุ์ข้าวนี้มากเลยพอเห็นเข้าเนาะ เห็นเมล็ดสวย แต่งดีใสดีอะไรเนี่ยเนาะ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบลองของใหม่ๆ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าอยากจะลองว่าพันธุ์ข้าวนี้ดีไหมอะไรไหมเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เลยเอามาทำข้าวก็ ดีครับรู้สึกว่าเจริญเติบโตไว
ค่ะ
กับข้าวอื่นๆที่ปลูกข้างเคียงกันเนี่ยโตไวกว่าเยอะเลยครับ
ซิตโต้เจ้าแปดโตไวกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆแล้วผลผลิตเป็นยังไงมั่งคะ
ครับ ผลผลิตที่เกี่ยวไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ผมตอนนั้นผมทำไว้7 ไร่
ค่ะ
7 ไร่ก็ได้ข้าว7 เกวียนกว่านะครับ
7 ไร่ได้ข้าว7 เกวียนกว่า
ครับ
แล้วตอนนี้แปลงนี้ก็ทั้งหมดเลยปลูกซิตโต้เจ้าแปดอย่างนั้นเหรอคะ
ครับครับแปลงนี้90 กว่าไร่ครับ
90 กว่าไร่ตัดสินใจปลูกซิตโต้เจ้าแปดทั้งหมด
ครับ
แล้วเรื่องการดูแลล่ะคะ
การดูแลนี่ก็ จะดูแลง่ายกว่าข้าวพันธุ์อื่นครับเพราะว่า ข้าวซิตโต้เจ้าแปดนี่ท่านเจริญเติบโตไว เนาะ
อ๋อ
จะคุมหญ้าได้ไวเพราะว่า พองามขึ้นมาแล้วเนี่ยข้าวก็จะคุมหญ้าไม่ให้ขึ้นเนี่ย
อ๋อ ต้นข้าวมันสวยไวโตไว
ที่ ครับ
แล้วหญ้าก็ไม่ขึ้น
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าข้าวท่านจะเจริญงอกงามไวที่สุดเลย
ค่ะ
ดีกว่าข้าวอย่างอื่นมากเลย
แล้วศัตรูพืชล่ะคะ
ศัตรูพืชก็ความต้านทานโรคเนี่ย ดีมากๆเลยครับ
ความต้านทานโรคดี
ครับฉีดยาก็น้อยอะไรเนี่ย แล้ว ที่ทำมารุ่นแรกอ่ะ อย่างกระเพี้ยกระโดดเนี่ยข้าวอย่างอื่นยังมีมั่งแต่ข้าวเนี่ย มีแต่ไม่เป็นไรเลยครับ
อ๋อ
ข้าวเขียวดีแล้วข้าวเนี่ยจะแปลกกับข้าวอื่นคือ ต้นท่านจะเขียวตลอด เนาะความเขียวเนี่ยความงามเนี่ยจะเขียวอยู่ตลอดเลย
ค่ะ
ผิดกับข้าวอย่างอื่นๆข้าวอื่นก็จะมีการเหลืองมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
ซิโต้เจ้าแปดนี่ไม่เหลืองเนาะ แล้วเวลา พอ ท่านเจริญเติบโตดีครบอายุอ่ะ ใกล้จะ ออกเนี่ยพอท้องหน่อยเดียวอะ ไปดูที่พอไปฉีดยานี่ ไป2 วันข้าวออกพึบเสมอกันหมดเลยครับ
อ๋อหมายความว่าเวลาเขาท้อง แล้วใช้เวลาแค่2 วันออกรวงอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ
ถือว่าทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกดีกับข้าวพันธุ์นี้
ครับ นี่ ประชาชนที่ผ่านมานาผมอยู่ติดกับถนนใหญ่ด้วยเนาะ
ค่ะ
ถามว่าผู้ใหญ่ข้าวอะไรไม่ออกดีจังสวยจังเลย
ก็ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับข้าวพันธุ์นี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่า ชอบกว่าข้าวอย่างอื่นครับพันธุ์อื่นเพราะว่าข้าวพันธุ์นี้ทำให้การดูแลก็ ไม่ต้องดูแลอะไรมากเพราะว่าข้าวท่าน ต้านทานโรคดีอะไรดี แล้วก็
ค่ะ
เวลาออกรวงอะผมปลื้มใจตรงที่ว่า ออกพร้อมกันพรึบหมดเลยไม่มีกระดอนกระแดนเลยครับ
อ๋อ พร้อมเพรียง
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลา ท่านออกแล้วเนี่ยท่านจะงวยไว
อ๋อ
งวย ความเมล็ดเต่งเนี่ยเต่งไว
เมล็ดเต่งไวเต็มไว
ครับ
หัวก้มไวรวงก้ม
ครับ
แล้วตอนก่อนที่จะเกี่ยวอะค่ะ ใบธงของเขาที่เขาพูดกันว่าใบธงเขียวใบธงเขียว เจ้าแปดเป็นอย่างนั้นด้วยไหมคะ
ก็ ไม่เฉพาะใบธงนะครับรวงเหลืองหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
เหลืองไปจับดูเนี่ยรวงเหลืองแต่ต้นท่านยังเขียว
อ๋อ
สดใส
ต้นเขียวแข็งแรง
ครับ
แล้วไม่ล้มเหรอคะ
ครับไม่ล้มครับ
งั้นก็ทำให้ผลผลิตที่ได้7 เกวียนกว่าที่พบ
ก็ข้าวผมหว่านไว้ที่ ผมวัดไว้ชัดเจนเลยครับ7 ไร่ได้ข้าว7 เกวียนกว่า
ได้ข้าว7 เกวียนกว่าแล้วตรงเนี้ยผู้ใหญ่อยากจะฝากอะไรไว้ให้กับเกษตรกรชาวนาเกี่ยวกับเรื่องข้าวซิตโต้เจ้าแปดบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึง ชาวนาเนาะจะทำ ข้าวอะ ผมว่าถ้าข้าวรุ่นเดียวกันข้าวเดียวกันเนี่ยอะไรก็สู้เจ้าแปดไม่ได้ซิตโต้เจ้าแปดนี่ดีมากๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าที่ผมทำมาทดลองมา หลายๆพันก็ เนี่ยซิตโต้เจ้าแปดเนี่ยรู้สึกว่าดีมากเลยครับ
ที่ผู้ใหญ่ปลูกซิตโต้เจ้าแปดเนี่ยซิตโต้เจ้าแปด ให้ความรู้สึกยังไงกับผู้ใหญ่บ้างคะ
ครับ ข้าวซิตโต้เจ้าแปดนี่ ถ้าเปรียบเทียบกับข้าวอย่างอื่นแล้วผมให้ซิตโต้เจ้าแปดผ่านเลยครับ